สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังภาคต่อ Jack Reacher Never Go Back ยอดคนสืบระห่ำภาคที่ สอง ครับ เรื่องราวของชายสุดอัจฉริยะที่เก่งรอบด้านพเนจรไปเรื่อย กระทั่งเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขานั้นต้องกลับมาใช้ความสามารถปลด skill เทพของตัวเองอีกครั้ง ก่อนชมคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ ถ้าอยากจะดูว่าเรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกแค่ไหนนั้น ก็ไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของภาคนี้เราก็จะเห็นคนมุงดู ชายสี่คนที่นอนเจ็บอยู่ เจ้าหน้าที่ที่มาเจอก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น รถชนมาหรือเปล่า ชายคนหนึ่งตอบทันที ว่าเปล่า ตีกันน่ะ คนเดียวซัดสี่คนหมอบ ไม่ทันกระพริบตา เขายังอยู่ในนั้น ก่อนที่จะชี้ไปยังพระเอกที่นั่งอยู่ในร้านอาหาร เจ้าหน้าที่กลืนน้ำลาย ก่อนจะจ่อปืนเข้าไปหาพระเอก สั่งยกมือขึ้น และหันมาช้าๆ พระเอกยอมให้จับง่ายๆนายอำเภอค้นดูในกระเป๋าพระเอกก็มีเพียงบัตรเจ้าหน้าที่กองทัพที่หมดอายุพร้อมกับเงินอีกสามสิบแปดเหรียญและแปรงสีฟันอันเดียวไม่มีที่อยู่บ้านนายอำเภอบอกว่าทำร้ายคนอื่นน่ะเป็นความผิดร้ายแรงในรัฐนี้นะอาจจำคุกถึงยี่สิบปีพวกเขาเนี่ยจะพาพระเอกไปแต่พี่แกก็เอ่ยขึ้นว่ามีสองอย่างจะเกิดขึ้นในอีกเก้าสิบวิต่อจากนี้อย่างแรกโทรศัพท์ในร้านจะดังขึ้นอย่างที่สองนายจะใส่กุญแจคู่นี้ไปจนถึงเรือนจำพวกนายอำเภอก็หัวเราะแต่ไม่นานก็ต้องเหวอเพราะโทรศัพท์มันดังจริงๆพระเอกบอกว่านั่นคือผู้พันเทอร์เนอร์จากหน่วยสารวัตรทหารในเวอร์จิเนียพวกแกจะถูกจับในข้อหาลักพาตัวไม่กี่วิต่อมารถตำรวจหลายคันก็ตรงมายังที่นี่นายอำเภอหน้าเจือนถามว่าพระเอกเป็นใครกันแน่พระเอกตอบทันทีคนที่นายไม่คิดว่าจะเจอจากนั้นก็เป็นดังที่พระเอกบอกพวกนายอำเภอถูกจับใส่กุญแจมือพระเอกเดินชิวออกมาก่อนจะโทรไปหาผู้พันเทอร์เนอร์ซึ่งเธอก็คือนางเอกของภาคนี้นางเอกถามกลับว่านี่ใครพูดพอรู้ว่าคือ jack reacher เธอก็ดีใจวันในที่สุดก็ได้คุยกันสักทีพระเอกขอบคุณที่ช่วยเขาไว้เมื่อครู่ทั้งสองได้คุยกันหลายครั้งกระทั่งนางเอกถามว่าทำไมพระเอกถึงลาออกเขาก็บอกเพียงว่าวันหนึ่งเขาตื่นขึ้นมาแล้วเครื่องแบบไม่เข้ากับเขาพระเอกชวนมากินข้าวตอบแทนที่ช่วยเขาไว้นางเอกก็บอกว่าเธอไม่รู้ว่าจะชอบพระเอกตัวเป็นๆไหมเพราะว่าเธอยังไม่เคยเจอ jack reacher เลยฉากตัดมาพระเอกก็เดินทางมาพบนางเอกแต่ว่าดันมาเจอผู้พันมอร์แกนพระเอกคิดว่าเข้าห้องผิดแต่มอร์แกนเนี่ยก็เชิญเขาเข้ามาแถมเรียกพระเอกว่าผู้พันซึ่งคือยศก่อนพระเอกลาออกพอได้คุยกันพระเอกก็ต้องตกใจครับเพราะว่ามอร์แกนบอกว่านางเอกถูกปลดประจำการเธอถูกจับกุมถูกขึ้นศาลทหารในข้อหาทำการโจรกรรมซึ่งมอร์แกนมาทำงานแทนชั่วคราวพระเอกก็ขอตัวทันทีและจาวิชลูกน้องนางเอกเนี่ยก็บอกกับพระเอกตามตรงว่านางเอกเป็นทหารน้ำดีพระเอกถามถึงทนายของเธอจนได้รู้ว่าคือพันเอกไดเออร์พระเอกก็ไปพบเขาทันทีซึ่งผู้พันเนี่ยก็รอเจออยู่แล้วทว่าก่อนที่พระเอกจะได้พูดอะไรผู้พันกลับยื่นกระดาษที่มีรูปสาวน้อยคนหนึ่งชื่อว่าแซมอายุสิบห้าปีและบอกว่านี่เป็นลูกสาวของพระเอกซึ่งเขาไม่เคยส่งค่าเลี้ยงดูเลยพระเอกได้ฟังก็งงมากเพราะว่าเขานั้นไม่เคยมีลูกต้องผิดพลาดแน่ผู้พันก็บอกว่าส่วนใหญ่ก็ผิดพลาดทั้งนั้นแหละเด็กคนนี้เข้าออกบ้านอุปถัมภ์มาตลอดชีวิตพระเอกแอบเก็บรูปแซมไว้ ก่อนที่จะบอกเสียงแข็งว่าเขาไม่มีลูกแล้วก็ไม่สนใจเรื่องนี้เขามาถามเรื่องนางเอกซึ่งก็ได้รู้ว่านางเอกถูกจับในข้อหาขายความลับพระเอกซักไซ้ถามต่อแต่เหมือนผู้พันเนี่ยจะไม่อยากบอกอะไรทั้งสิ้นพระเอกก็เข้าใจทันทีเขาทิ้งท้ายว่าผู้พันอาจเคยเป็นทนายที่ดีแต่ที่เขาเห็นอยู่นี้คือการทำทุกวิธีเพื่อไม่ให้กระทบเงินบำนาญพระเอกก็เดินออกมาซึ่งก็สวนกับมอร์แกนที่มองเขาอย่างแปลกใจพระเอกมากินข้าวนั่งมองรูปแซมซึ่งก็มีรถคันหนึ่งตามพระเอกมาตลอดทางเป็นชายสวมแว่นดำสองคนพวกเขาเตรียมปืนพร้อมระหว่างทั้งสองคุยกันเสี้ยววิพระเอกก็วาร์ปมาต่อหน้าก่อนจะชกทะลุกระจกเข้าเบ้าหน้ามันจนชายคนนั้นสลบไปและก็จ่อปืนใส่อีกคนพระเอกเปิดดูบัตรพวกนี้จนได้รู้ว่ามาจากบริษัทพาราซอสเขาบอกชายคนนั้นฉันไม่ชอบถูกใครตามก่อนที่จะเดินออกมาพร้อมกับถอดปืนออกจากกันจากนั้นพระเอกก็ออกตามหาแซมจนได้เจอเธอครับที่กำลังซื้อของอยู่เขาแอบมองเธออยู่ไกลๆจนกระทั่งเธอจับได้และก็พูดประโยคเดียวกับพระเอกเป๊ะว่าฉันไม่ชอบถูกใครตามเล่นเอาพี่แจ็คสะดุ้งเล็กน้อยพระเอกก็อ้างครับว่าเขาคือเพื่อนเก่าแม่เธอแต่ว่าแซมไม่สนและเหมือนว่าจะไม่ชอบแม่ตัวเองด้วยก่อนที่จะเดินจากไปทว่าตอนนั้นก็ได้มีชายปริศนาคนหนึ่งที่ได้แอบถ่ายรูปพระเอกไว้ ฉากตัดมาผู้พันไดเออร์ก็เหมือนที่จะคิดได้ก่อนที่จะนัดพระเอกและมอบข้อมูลให้เป็นรูปจ่าสองคนที่นางเอกส่งไปสอบสวนที่อัฟกันและสองวันต่อมาพวกเขาก็ถูกยิงด้วยปืนระยะประชิดและวันต่อมานางเอกก็ถูกจับกุมพระเอกถามถึงพาราซอสบริษัทของชายสองคนที่แอบตามพระเอกเมื่อวานนี้จนได้รู้ว่าคือผู้รับเหมารายใหญ่ของกองทัพพระเอกสงสัยว่าพาราซอสเนี่ยอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เพราะว่าพวกมันตามพระเอกตั้งแต่เขามาที่นี่เขาสันนิษฐานว่าคนฆ่าจ่าสองคนนี้ต้องการแยกตัวนางเอกออกไปและอาจจะคิดฆ่าเธอด้วยแต่ผู้พันเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยแถมว่าพระเอกเพ้อเจ้อที่เอาสองเรื่องนี้มาผูกกันและนางเอกไม่ต้องการให้พระเอกมาเกี่ยวข้องพระเอกพูดเสียงแข็งครับว่าต้องเอาตัวเธอออกมาทำเดี๋ยวนี้คืนนี้พระเอกจะโทรหาและคืนนั้นพระเอกนั่งมองรูปจ่าสองคนและก็นึกภาพที่พวกเขานั้นโดนยิงตายจากนั้นก็โทรหาผู้พันแต่เขาก็ไม่รับสายเพราะว่าตอนนี้เขาถูกมัดแล้วก็อยู่ในสภาพโดนซ้อมโดยชายคนเดียวกันที่แอบถ่ายรูปพระเอกครับเขาไม่มีชื่อแต่ถูกเรียกว่า The Hunter หรือนักล่าเขาถามว่าผู้พันเนี่ยบอกพระเอกไปมากแค่ไหนผู้พันเอ่ยเพียงว่าเราคุยกันเพียงสิบนาทีฮันเตอร์บอกทันทีว่านั่นมันนานมากเดี๋ยวจะรู้ว่านานแค่ไหนแล้วเขาก็เริ่มซ้อมผู้พันจนเขาตายฉากตัดมานายทหารที่ชื่อเอสพินเขาเคยโดนพระเอกลงโทษตอนที่ยังเรียนอยู่เอสพินมาหาพระเอกบอกว่าผู้พันมอร์แกนต้องการพบทว่าพอไปถึงมอร์แกนก็ยัดข้อหาพระเอกทันทีเพราะว่าที่มือพระเอกมีรอยชกทั้งที่เมื่อวานไม่มีและผู้พันไดเออร์ถูกซ้อมตายเมื่อวานนี้ในห้องพักพระเอกบอกว่านั่นอยู่นอกพื้นที่กองทัพต้องส่งตัวเขาให้ตำรวจวอชิงตันแต่มอร์แกนก็ให้เหตุผลว่าเขาจับกุมพระเอกได้ตามมาตราสิบ จุดเจ็ดห้า ประมวลกฎหมายทหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงอย่างพระเอกเป็นบุคคลให้เรียกตัวกลับได้ในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งร้อยโทซาลิแวนทนายของพระเอกก็บอกว่าพระเอกเซ็นยินยอมตอนปลดประจำการพระเอกก็นิ่งและก็ถูกจับกุมไปจาวิสเห็นเนี่ยเธอก็ตกใจเอสพินนำตัวพระเอกมาส่งซึ่งตอนนั้นนางเอกก็ถูกนำตัวออกมาเช่นกันพระเอกแอบมองผ่านกล้องก่อนที่จะถูกกักตัวไว้กับทนายซาลิแวนก็พูดข้อมูลต่างๆเพื่อจะช่วยพระเอกแต่พี่แกกลับไม่สนใจเท่าไหร่เอาแต่พูดว่าพวกมันไม่มีหลักฐานที่จะจับนางเอกและมันจะฆ่าเขานางเอกและซาลิแวนก็อาจมีส่วนซึ่งเธอก็โกรธที่พระเอกไม่สนใจและก็สบถไปว่านี่ไอ้หอกหักนายโดนคดีฆ่าคนนะฉันจะว่าความให้ตามหน้าที่ไม่เอาก็ตามใจพระเอกก็นิ่งก่อนที่จะขอโทษและก็บอกว่าน้ำตาลในเลือดต่ำเวียนหัวนิดๆช่วยไปหาอะไรให้กินหน่อยซาลิแวนก็ทำหน้าเบื่อก่อนที่จะเดินไปหาแซนด์วิชให้พระเอกทว่าเมื่อเธอออกไปพระเอกก็ขโมยกุญแจรถและก็เงินของซาลิแวนเขาบอกเอสพินที่ยืนเฝ้าอยู่ว่าหมดธุระแล้วเอสพินก็พาพระเอกออกมาพระเอกสแกนความจำในเส้นทางที่เขาเข้ามาเอสพินผลักพระเอกเข้าไปในห้องขังแต่แล้วเสี้ยววิพระเอกก็สับศอกจัดการเอสพินจนสลบก่อนที่จะเอาชุดของเขามาใส่ด้านนางเอกตอนนั้นทหารคนหนึ่งก็พาชายแปลกหน้าสองคนบอกว่าเขามาย้ายนางเอกออกไปตอนนั้นเองครับพระเอกก็เดินตามเสียงนางเอกมาและเสี้ยววิเขาก็จัดการชายสองคนนั้นนางเอกเห็นก็ตกใจพระเอกบอกว่าพวกมันมาเพื่อฆ่าเธอเมื่อวานมันฆ่าทนายไปแล้วพระเอกซัดชายสองคนนั้นก่อนจะพานางเอกออกมาซึ่งเธอก็ไม่ค่อยพอใจเพราะว่าได้สั่งไว้แล้วว่าอย่ามายุ่งเธอจัดการได้นะและนางเอกเนี่ยก็ต้องตกใจอีกครั้งเพราะว่าเห็นเสื้อเอสพินที่พระเอกใส่อยู่พระเอกบอกว่าเขาไม่ตายหรอกนะตอนนั้นเองครับซาลิแวนเนี่ยกำลังจะเข้ามาพระเอกก็อาศัยจังหวะนั้นจับนางเอกวิ่งใช้ไม้หยุดประตูก่อนจะวิ่งหนีไปแต่ก็ต้องมาเสียเวลาหารถซาลิแวนเพราะว่ามันหน้าตาเหมือนกันหมดเป็นซีดานสีดำทหารเนี่ยก็ออกตามล่าพวกเขาตอนนั้นเองรถทหารก็ผ่านมาพอดีพระเอกกดหารถซาลิแวนไว้ก่อนที่จะไปขึ้นรถทหารแต่สุดท้ายทหารก็ขับออกล่าจนหยุดรถทหารไว้ได้ทว่าระหว่างที่พวกเขาค้นรถคันนั้นเนี่ยหารู้ไหมครับว่าพระเอกซ้อนแผนลึกกว่านั้นเพราะว่าตอนนี้เขาอยู่บนรถเก๋งกับนางเอกแล้วซึ่งเธอเนี่ยก็พูดขึ้นว่าเธอรู้สึกเหมือนพระเอกสนุกเลยพระเอกสวนกลับว่าคุณมีวิธีขอบคุณที่น่าสนใจดีด้านมอร์แกนเขาก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วเอสพินบอกว่าเขาจะเอาคืนพระเอกแน่และไม่นานพวกเอสพินเนี่ยก็รู้แล้วครับว่าพระเอกใช้รถของหน่วยเอสพินสั่งทหารทุกคนออกตามล่าซึ่งพระเอกก็ได้ยินทุกอย่างผ่านรถที่พวกเขานั่งแต่พระเอกกลับสนใจอายุนางเอกที่เอสพินบอกมากกว่านั่นคือสามสิบสี่ส่วนพระเอกนั้นสี่สิบกว่าหลังจากนั้นก็เป็นการไล่ล่าของตำรวจและการเอาตัวรอดของพวกพระเอกซึ่งพี่ Tom Cruise นักวิ่งเนี่ยก็พานางเอก speed ผ่านผู้คนบนสนามหญ้าขึ้นรถแท็กซี่ระหว่างนั่งรถนางเอกก็โทษตัวเองที่ลูกน้องสองคนตายไปเธอน่าจะไปที่นั่นด้วยตัวเองแต่ที่น่าเศร้าทั้งสองไม่ได้ตายด้วยฝีมือตาลิบันแต่เป็นฝีมือของกองทัพตัวเองนางเอกจะหาให้เจอว่ามันเป็นใคร แล้วแก้แค้นให้ทั้งสองพระเอกถามว่าจ่าสองคนไปทำอะไรที่นั่นจนได้รู้ว่าอาวุธหายไปหลายพันชิ้นตอนมีคำสั่งให้ถอนกำลังพวกเขาเนี่ยไปยังร้านคอมนางเอกเข้าสู่ระบบกองทัพทำให้พวกเอสพินรู้ตำแหน่งมอร์แกนก็สั่งฮันเตอร์นักฆ่าฝีมือฉกาจไปจัดการพวกมันซะด้านนางเอกเธอก็โดนบล็อกเข้าสู่ระบบไม่ได้ฮันเตอร์ก็มาถึงเขาเตรียมปืนเก็บเสียงพระเอกบอกนางเอกทันทีว่าพวกเขาจะเจอตำแหน่งในอีกไม่กี่วิพวกพระเอกจึงรีบออกมาฮันเตอร์ก็เดินตามและด้วย sense ของพระเอกเนี่ยเขาก็บอกทันทีว่าเรากำลังถูกตามไม่ใช่ตำรวจเป็นมืออาชีพระยะห้าสิบหลาชุดดำผมน้ำตาลตอนนั้นเองครับรถบัสก็กำลังจะมาพวกเขารีบวิ่งไปขึ้นแต่ก็ไม่ทันทั้งสองวิ่งไปยังร้านอาหารฮันเตอร์เดินตามอย่างชิลด้านพระเอกพวกเขาสั่งเชฟออกไปและไม่นานนักฮันเตอร์ก็จ่อปืนเข้ามาพระเอกที่แอบอยู่ก็เข้าจัดการจากด้านหลังเขาสับศอกแต่ฮันเตอร์เนี่ยก็เอาคืนสองคนสู้กันอย่างสูสีมากครับนางเอกจะเข้าไปช่วยแต่พระเอกก็สั่งห้ามไว้ฮันเตอร์ซัดพระเอกจนมึนนางเอกทนไม่ไหวแต่พอเข้าบวกก็โดนซัดร่วงอีกคนสุดท้ายฝั่งพระเอกกำลังจะแพ้แต่ตำรวจก็เข้ามาซะก่อนเขาสั่งฮันเตอร์วางอาวุธเพราะว่าเสี้ยววิเขาก็จัดการตำรวจลงได้ทว่าตอนนั้นพระเอกเนี่ยก็หนีขึ้นรถบัสไปแล้วทั้งสองไปยังห้องพักนางเอกก็พูดขึ้นว่าจังหวะเราขัดกันน่ะและฮันเตอร์มันเก่งแต่คราวหน้าเสร็จเราแน่ระหว่างพระเอกเข้าห้องน้ำนางเอกก็แอบเห็นรูปแซม ฉากตัดมาฮันเตอร์คุยกับนายพลเจมส์หัวหน้าใหญ่สุดของพาราซอสฮันเตอร์เนี่ยดูประวัติพระเอกและก็พูดขึ้นว่า Jack reacher คนนี้น่าสนใจดีนายพลบอกกลับทันทีว่านายนึกไม่ถึงหรอกเขาได้เหรียญครบทุกประเภทแล้วอย่ามองว่ากำลังแข่งกับเขาอยู่แต่ฮันเตอร์ก็บอกว่าไม่ทันแล้วและฮันเตอร์มั่นใจมากว่าเขาคนเดียวสามารถจัดการพระเอกได้สบายนายพลบอกทันทีว่าพิสูจน์มาด้านพระเอกเขาโทรไปหามอร์แกนหลังจากพูดใส่กันไปมาพระเอกก็ปรากฏตัวมอร์แกนตกใจมากพระเอกเข้าจัดการมอร์แกนและให้นางเอกหาข้อมูลทั้งรายงานการตายของจ่าสองคนและก็อื่นๆมอร์แกนบอกพระเอกคิดว่าแกชนะสินะฉันมีทางเล่นงานแกแน่ไอ้ริชเชอร์จากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ไปปริ้นเอกสารจนได้รู้ว่าคนสุดท้ายที่ลูกน้องของนางเอกคุยด้วยเนี่ยคือทหารที่ชื่อว่าแดเนียลพระเอกติดต่อไปหาจ่าริชเพื่อให้เธอช่วยหาที่อยู่ของแดเนียลซึ่งข้อมูลที่นางเอกได้มาเนี่ยยังมีรูปของพระเอกแล้วก็แซมด้วยพวกเขาก็รีบไปหาเธอทันทีแต่ก็เจอเพียงสองสามีภรรยาที่ถูกยิงตายไปไม่นานแต่ว่าพอสำรวจดูรอบๆแซมก็ออกมาจากโต๊ะและก็จะวิ่งหนีไปแต่พระเอกก็กอดเธอไว้พระเอกทำให้เธอใจเย็นลงได้พวกเขาพาเธอออกมาโดยพระเอกบอกว่าตอนนี้มีคนกลุ่มหนึ่งจะทำร้ายเธอและนางเอกก็เสนอแผนให้พาแซมไปเข้าโรงเรียนนางเอกรู้จักกับครูใหญ่ที่นั่นเธอจะปลอดภัยแต่แซมเนี่ยเธอก็ปฏิเสธเสียงแข็งเลยครับพระเอกจึงดึงเธอมาคุยส่วนตัวเขาถามแบบจริงจังว่ายังอยากมีชีวิตอยู่ไหมเธอก็ตอบว่าใช่พระเอกบอกว่างั้นต่อจากนี้เธอต้องทำตามที่เราบอกเข้าใจไหม แซมตอบกลับว่าเธอเข้าใจแล้วแต่พระเอกเนี่ยเป็นคนที่ดูเครียดมากเลยด้านฮันเตอร์เขามาหามอร์แกนบอกว่าพระเอกได้ตัวเด็กไปแล้วเขาสงสัยว่ามอร์แกนเนี่ยคือคนที่บอกที่อยู่เธอเพราะว่าพระเอกมาที่นี่มอร์แกนก็ชิงโกรธไปก่อนว่าแกดักดูฉันงั้นเหรอฮันเตอร์ก็ถามดีๆว่าบอกอะไรมันไปแต่มอร์แกนก็ยืนกรานว่ามันมาจริงแต่ว่าเขาไม่ได้บอกอะไรจนกระทั่งฮันเตอร์เห็นลายนิ้วมือพระเอกที่โทรศัพท์เสี้ยววิเขาก็จัดการซัดอีกฝ่ายทันทีจับโทรศัพท์ฟาดไม่ยั้งจนมอร์แกนตายลงไปฉากตัดมาพวกพระเอกก็มาฝากแซมให้กับครูใหญ่ซึ่งอีกฝ่ายก็ยินดีเพราะว่านางเอกเคยช่วยซึ่งพระเอกเนี่ยก็แอบมองลูกสาวตลอดกระทั่งเธอแอบใช้มือถือพระเอกตรงไปหาทันทีเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอโกหกว่าไม่มีเขาพาเธอออกมาจะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเพราะพวกมันจะรู้ตำแหน่งแน่เขาปามือถือทิ้งตอนนั้นเองจาริสก็แจ้งพระเอกเรื่องบริษัทพาราซอสที่มีปัญหาเรื่องการเงินกับรัฐบาลและแดเนียลตอนนี้อยู่ที่นิวออร์ลีนและวันนี้ผู้พันมอร์แกนถูกฆ่าแถมมีลายนิ้วมือพระเอกบนอาวุธที่ใช้ฆ่าด้วยพระเอกบอกทุกคนว่าเราต้องไปที่นิวออร์ลีนต้องเจอตัวแดเนียลก่อนที่พาราซอสจะเจอด้านฮันเตอร์เขาเจอเศษโทรศัพท์ที่พระเอกโยนทิ้งพวกพระเอกก็ออกเดินทางและระหว่างอยู่บนเครื่องพระเอกนอนหลับพักผ่อนแซมก็คุยกับนางเอกบอกว่าเธอก็มีพ่อเขาเป็นทหารและทิ้งไปตั้งแต่เธอยังไม่เกิดพระเอกก็แอบฟังเงียบๆแซมไม่รู้จักชื่อพ่อด้วยซ้ำแม่ไม่เคยบอกพูดแต่เพียงว่าเขาเป็นวีรบุรุษและก็เป็นผู้ชายเลวระหว่างที่เครื่องจะลดระดับการบินนั้นพระเอกที่รู้อยู่แล้วว่ามีคนแอบตามมาครับระหว่างที่ทุกคนหลับเขาก็ลุกขึ้นไปหามันแล้วก็ซัดหน้าชายคนนั้นหลับคามือก่อนจะนำมือถือมันไปให้นางเอกเช็คและพี่แกเนี่ยก็ตามไปในห้องน้ำจัดการชายอีกคนที่มาด้วยกันระหว่างที่จะลงเครื่องพระเอกก็โทรไปเบอร์ล่าสุดของการซึ่งคนสั่งการก็คือฮันเตอร์ครับซึ่งอีกฝ่ายก็ไม่แปลกใจนักที่พระเอกรับมือได้ก่อนที่จะบอกว่าพวกมันเป็นทีม บี พระเอกถามว่าแล้วแกล่ะเป็นอะไรหน่วยซิลงั้นเหรอซึ่งฮันเตอร์บอกว่าใกล้เคียงเขาเสนอให้ส่งนางเอกมาแล้วจะไม่ทำอะไรพระเอกตอบกลับเพียงว่าถึงนิวออร์ลีนเมื่อไหร่ติดต่อหาฉันแล้วกันทว่าพอลงจากเครื่องพวกฮันเตอร์เนี่ยเขาก็อยู่ที่นั่นแล้วครับสองฝ่ายเห็นกันผ่านกระจกพวกพระเอกก็รีบวิ่งทันทีฮันเตอร์สามคนก็วิ่งตามหลังจากไล่ล่ากันอยู่สักพักสุดท้ายพระเอกก็รอดไปได้ถึงจุดนี้แซมเธอไม่ไหวแล้วบอกให้พระเอกอธิบายมาให้หมดไม่งั้นเธอจะพยายามหนีถ้ามีโอกาสพระเอกจึงเอ่ยขึ้นว่าพวกมันคิดว่าแซมเป็นลูกสาวของเขาแซมได้ฟังก็หัวเราะบอกว่าไม่ใช่แน่นอนพระเอกถามแน่ใจได้ยังไงแม่เธอส่งเรื่องไปให้กองทัพเพื่อพิสูจน์ว่าฉันคือพ่อเธอแซมก็อึ้งไปพักใหญ่พวกเขาไปพักที่โรงแรมอาบน้ำล้างตัวก่อนที่พระเอกจะเสนอให้นางเอกอยู่เฝ้าแซมส่วนเขาจะจัดการเรื่องแดเนียลเองทว่านางเอกก็ไม่พอใจที่พระเอกคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงเลยต้องเป็นพี่เลี้ยงเด็กทั้งสองทะเลาะกันหนักพอสมควรครับแต่ว่าสุดท้ายนางเอกก็ต้องยอมพระเอกก็ออกมาและก็ได้เจอกับภรรยาแดเนียลเธอก็บอกทันทีว่าไม่รู้สามีอยู่ที่ไหน พระเอกจึงขอรูปแดเนียลมาแต่ตอนจะเดินกลับเนี่ยก็เจอการ์ดสี่ห้าคนที่มาดักรอเขาอยู่พระเอกหากลัวไม่เขาเดินเข้าไปในโกดังเพื่อจะจัดการพวกมันและเคสหัวหน้ากาดชุดนี้ก็พูดขึ้นว่าให้ส่งนางเอกมาซะพระเอกบอกทันทีว่านางเอกจะโทรหาเขาในสองนาทีและถ้าเขาไม่ตอบหรือพูดว่ามีเรื่องเธอจะล่องหนนั่นหมายความว่าเคสจะฆ่าเขาก็ไม่ได้ทรมานก็ไม่ได้จะลองดูก็ได้นะเคสก็สั่งให้พระเอกส่งมือถือมาทว่าเสี้ยววิพระเอกก็โยนขึ้นฟ้าก่อนจะซัดเคสจนเจ็บหนักแล้วสองฝ่ายก็เปิดฉากบวกกันครับพระเอกคนเดียวสู้กับกาดสี่คนฝีมือของกาดเหล่านี้ถ้าเทียบกับเขาแล้วเนี่ยยังถือว่าห่างชั้นพระเอกจัดการได้ไม่ยากนักเขาย้ำกับพวกมันว่าฉันเคยบอกพวกแกแล้วไงว่าฉันไม่ชอบถูกใครตามทันใดนั้นฮันเตอร์ก็ยิงปืนมาก่อนที่จะพูดยั่วโมโหพระเอกว่ามันจะทำร้ายแซมในทุกครั้งที่มีโอกาสไม่ว่าจะที่โรงเรียนหรือที่ไหนก็ตามพระเอกไม่สามารถปกป้องเธอได้ตลอดเวลาพระเอกก็เดือดเดินยิงปืนเข้าใส่แต่ฮันเตอร์ก็หายไปแล้วพระเอกกลับห้องแต่นางเอกเนี่ยก็ยังงอนอยู่พระเอกก็โชว์รูปแดเนียลและถามว่านางเอกไม่พอใจที่เขาปฏิบัติกับเธอแบบผู้หญิงหรือแบบผู้ชายกันล่ะนางเอกตอบทันทีฉันไม่พอใจที่ไม่ได้ต่อยคุณน่ะ เช้าวันต่อมาทั้งสองก็ช่วยกันสืบเพื่อหาตัวแดเนียลจนได้เจอที่โกดังร้างแห่งหนึ่งตอนนี้เป็นชายขี้ยานางเอกถามทันทีว่าได้คุยกับจ่าสองคนที่อัฟกันไหมแดเนียลเนี่ยก็บอกว่าไม่นางเอกโกรธจัดจับหัวอีกฝ่ายฟาดโต๊ะบอกว่าทั้งสองมีลูกนะเว้ยนางเอกสั่งเหล้ามาให้หมดแล้วเราจะคุ้มครองแดเนียลเนี่ยจึงยอมเปิดปากซึ่งบริษัทพาราซอสนั้นทำการขายอาวุธที่เบรแกรมให้กับเจ้าพ่อที่นั่นแทนที่จะขนกลับสหรัฐหน้าที่แดเนียลคือต้องโกหกว่าอาวุธอยู่ครบแลกกับเงินจำนวนมากแต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นเจ้าพ่ออยากต่อรองราคาใหม่แต่พาราซอสไม่ตกลงและพอวันรุ่งขึ้นพวกแดเนียลจึงโดนเล่นงานและหลังจากแดเนียลให้ปากคำฮันเตอร์ที่ทำงานให้พาราซอสก็ทำการฆ่าจ่าสองคนที่เป็นลูกน้องนางเอกหลังจากนั้นนางเอกก็จ้างสาวท้องถิ่นคนหนึ่งแอบเอามือถือไปใส่ถุงเสื้อของเอสพินและก็โทรไปบอกว่าเธอมีพยานยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์จงมาคนเดียวตามที่อยู่หลังมือถือเอสพินติดต่อไปหากองทัพว่าเขากำลังจะไปรับพยานไม่ต้องตามมาแค่เตรียมกำลังไว้ทว่าตอนนั้นพวกพาราซอสก็ดักฟังอยู่ครับนายพลเจมส์ก็สั่งการไปปิดปากพยานซะด้านเอสพินพอไปถึงก็เจอแดเนียลอยู่คนเดียวนางเอกที่แอบอยู่ก็โทรบอกเอสพินให้ฟังสิ่งที่แดเนียลพูดพอฟังเสร็จเขาก็นำตัวมาขึ้นรถแต่แล้วตอนนั้นการ์ดของพาราซอสก็รัวปืนมาไม่ยั้งสองฝ่ายยิงบวกกันแดเนียลถูกยิงตายคาที่ครับเอสพินก็บาดเจ็บพระเอกที่รอจังหวะอยู่ก็เข้าจัดการการ์ดพวกนายพลและฮันเตอร์ก็ดูผ่านกล้องวงจรปิดเอสพินรีบแจ้งไปยังหน่วยพระเอกยิงใส่ถังน้ำมันระเบิดเขารัวจนกระสุนหมดกระทั่งนางเอกโผล่มาและก็ยิงการ์ดลงไปทั้งหมดตอนนั้นเองครับตำรวจเนี่ยก็กำลังมานางเอกบอกเอสพินว่าได้ฟังที่แดเนียลพูดแล้วเนี่ยจ่าสองคนที่ตายก็เป็นเพื่อนเอสพินเช่นกันนางเอกบอกพาพวกเขาไปที่สนามบินพาราซอสตอนนั้นเองครับแซมที่อยู่ห้องคนเดียวเนี่ยเจ้าของก็บอกว่าเธอต้องจ่ายเงินแล้วแซมจึงรูดบัตรเครดิตทำให้นายพลเจมส์ได้รู้ตำแหน่งเธอแล้วเขาสั่งฮันเตอร์ไปจัดการทันทีซึ่งฮันเตอร์เนี่ยก็รอเวลานี้อยู่แล้ว ด้านพระเอกพวกเขาขับฝ่าเข้าไปในสนามบินที่กำลังจะขนอาวุธเรื่องราวก็วุ่นวายจนนายพลเจมส์ลงมานางเอกบอกทันทีเธอรู้ว่าเจมส์เป็นใครคือคนที่สั่งฆ่าลูกน้องเธอสองคนและขายอาวุธสหรัฐให้กับกองทัพกบฏและในกล่องนั้นคงจะเป็นกล่องเปล่าเธอสั่งให้เปิดมันซึ่งเจมส์เนี่ยก็ยอมเปิดให้ดูและก็มีอาวุธอยู่ในกล่องนางเอกก็ตกใจก่อนจะสั่งเปิดอีกกล่องแต่ไม่ว่าจะเปิดเท่าไหร่เนี่ยก็มีอาวุธทุกกล่องครับสุดท้ายนางเอกก็ถูกจับกุมตามข้อหาที่มีอยู่ทว่าพระเอกด้วย skill เทพของแกเนี่ยเขาก็เดินตรงไปยังกล่องทว่าทหารก็จ่อปืนใส่ทันทีและสั่งให้พระเอกหยุดเจมส์ตกใจมากครับสั่งทหารยิงเขาเดี๋ยวนี้แต่เอสพินก็จ่อปืนใส่ทหารบอกว่าให้คิดใหม่พระเอกจับอาวุธขึ้นมาซึ่งน้ำหนักมันมากกว่าปกติก่อนที่จะทุบมันและก็เจอฝิ่นบริสุทธิ์จำนวนมากสุดท้ายนายพลเจมส์ก็ถูกจับกุมทว่าตอนนั้นฮันเตอร์เนี่ยก็บุกมาที่โรงแรมของแซมแซมเห็นก็รีบแจ้งพระเอกทันทีว่าพวกมันมากันแล้วพระเอกรีบขึ้นรถตรงไปหาเธอทันทีเช่นกันแต่พอไปถึงห้องก็ว่างเปล่าพระเอกบอกว่าเธออยู่บนถนนซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็มีงานฮาโลวีนและคนเยอะมากๆครับพระเอกโทรหาฮันเตอร์บอกว่ามาเคลียร์กันตัวตัวฉันจะหักแขนแกหักคอแกซะแต่ฮันเตอร์ก็เห็นแซมพอดีเขาบอกพระเอกว่าฉันมีวิธีจะทำให้แกเจ็บแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนสุดท้ายการ์ดก็จับแซมได้แต่ว่านางเอกเนี่ยก็มาเจอซะก่อนเธอเข้าสู้กับพวกมันบอกแซมหนีไปนางเอกฆ่ามันไปได้แซมขึ้นบนหลังคาการ์ดก็วิ่งตามและมันกำลังจะยิงแต่พระเอกที่มาจากด้านหลังก็ชนมันปลิวซะก่อนแต่แล้วฮันเตอร์เนี่ยก็จับแซมจนได้ครับและพร้อมจะผลักเธอลงจากตึกพระเอกบอกว่าพาราซอสจบแล้วแต่ฮันเตอร์เนี่ยมันไม่สนอะไรทั้งสิ้นมันบอกนี่มันเรื่องระหว่างฉันกับแกฮันเตอร์เนี่ยมันอยากจะพิสูจน์ว่าตัวเองเก่งกว่าพระเอกครับฮันเตอร์สั่งพระเอกวางปืนไม่งั้นจะโยนแซมลงไปพระเอกก็ต้องยอมทำตามเขาวางมันลงแต่แล้วเสี้ยววิพระเอกก็เตะมันไปข้างหน้าและแซมก็หมุนตัวตามที่นางเอกเคยสอนจนหลุดออกมาได้พระเอกพุ่งเข้าใส่ฮันเตอร์จนทั้งคู่ตกลงมาอีกชั้นและก็เจ็บไม่น้อยแล้วทั้งสองก็บวกกันต่อเป็นฮันเตอร์ครับที่โจมตีไม่ยั้งมันจับเหล็กจะฆ่าอีกฝ่ายแต่พระเอกก็เอาคืนได้หักแขนมันซัดไม่ยั้งจนมันเจ็บหนักพระเอกสั่งมันมองหน้าเขาก่อนจะตะบันหน้ามันเต็มๆฮันเตอร์สลบไปพระเอกผลักมันลงชั้นล่างสภาพไม่ต่างจากตายพวกแซมเนี่ยก็มาดูพระเอกทั้งสองช่วยกันพยุงซึ่งพี่แกเนี่ยก็เจ็บหนักเหมือนกัน หลายวันต่อมาครับตอนนี้นางเอกก็พ้นผิดแล้วเธอแต่งตัวเต็มยศและขอบคุณพระเอกเธอทิ้งท้ายไว้ติดต่อกลับมานะแล้วทั้งสองก็ลากันตรงนี้ซึ่งแซมเนี่ยก็ได้นัดพระเอกมาเจอและถามไปตรงๆว่าคุณใช่พ่อหนูหรือเปล่าพระเอกก็บอกเพียงว่าเดี๋ยวจะรู้เองถ้าเจอแม่เธอซึ่งแซมเนี่ยก็พูดแบบเศร้าๆว่าคุณไม่ใช่พ่อหนูหรอกพระเอกถามว่าทำไมแซมบอกว่าสาวเสิร์ฟคนนั้นเธอเสิร์ฟให้คุณสามรอบแล้วนั่นแหละแม่หนูซึ่งคุณไม่รู้จักเธอเลยแท้จริงแล้วเนี่ยทั้งคู่ไม่เกี่ยวกันเลยครับแต่แซมก็บอกว่าพระเอกคงโล่งใจแต่พี่แกก็ตอบกลับว่าไม่เชิงหรอกพระเอกก็บอกลา เขาต้องไปแล้ว แซมก็ถามว่าพระเอกไม่รู้สึกโดดเดี่ยวบ้างหรอ พี่แกก็บอกว่าก็มีบางครั้ง นางเอกร้องไห้ เธอบอกถ้าคิดถึงก็ติดต่อมาแล้วกัน ก่อนที่จะขอตัวไปเรียน แต่พอจะเดินจากกันเนี่ย แซมก็วิ่งกลับมากอดพระเอก แล้วทั้งสองก็บอกลากันจริงๆ ซึ่งพระเอกของเราเนี่ยพี่แกก็เดินถอดเสื้ออยู่ข้างถนน พเนจรโบกรถไปเรื่อยตามเคยครับ แต่ไม่นานก็มีข้อความส่งมาว่าคิดถึงหรือยังล่ะ พระเอกก็ยิ้มอย่างมีความสุข แล้วหนังก็ตัดจบไปครับ และนี่คือ Jack Reacher Never Go Back ยอดคนสืบระห่ำภาคที่ สอง ครับ ซึ่งในเรื่องของคะแนนเนี่ย imdb ก็ให้ไว้ที่ หกจุดหนึ่ง เต็ม สิบ คะแนนครับ ฝั่ง Rotten นักวิจารณ์ให้ไปที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ คะแนนถือว่ากลางๆ อาจจะน้อยกว่าภาคแรกครับ แต่ก็ยังถือว่าสนุกใช้ได้อยู่ บวกกับนักแสดงที่ยอดเยี่ยมเนี่ย ก็ดูได้เพลินๆเลยครับ ใครที่ยังคิดว่าสนุกอยู่ก็กดบวกหนึ่งมาได้ครับ ซึ่งมีชมเต็มเรื่อง ภาคนี้มีทาง Netflix ด้วยครับ แบบซับไทย และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ